สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ เราก็ยังคงอยู่กับ PVP ในโหมดสามัญกับ collabo ผู้กล้าโลนะครับ โดยคลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบทีมเปิดหลังนะครับ ด้วยน้องฟิโตเรียนะ เพราะเอกลักษณ์ของน้องมัน support ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะถ้าเราลองมาดูนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ น้องฟิโตเรียจะทำการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มป้องกัน cri ให้กับพวกพ้องเผ่าไม่ระบุเป็นเวลา 1 turn ถึง 60% นะครับ อันนี้คือเยอะมาก บอกเลยว่าตาแรกเนี่ยโอกาสที่จะโดนเก็บ kill น้อยมากๆ อีกทั้งเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะทำการมอบอำนาจราชินีให้กับอัศวินพวกพ้องไม่ระบุเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับ ถ้าเราเปิดหลังแล้วตัวเราเนี่ยโดนศัตรูตี โดนแปะ debuff แบบมหาศาลนะครับ จังหวะที่น้องมอบ buff อันนี้ให้เนี่ย debuff ทั้งหมดของฝ่ายเราเนี่ยก็จะถูกถอนออกเลยเพื่อนๆ นั่นหมายความว่าเราสามารถสวนกับศัตรูได้แบบเต็มๆนะครับ อีกทั้งยังเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง 5%ต่อพวกพ้องไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนด้วยนะครับ นอกจากนี้เอฟเฟกต์ skill กระแสลมหรือว่าท่าหมู่ของน้องนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างสูงถึง 50%และมอบ buff กรงเล็บแหลมคม อันนี้เป็น buff ขาวไม่สามารถถอนได้นะ ให้กับตนเองตามจำนวนศัตรูที่โดน damage cri จากอัศวินผู้พ้องไม่ระบุฝ่ายเราใน turn ของเรานะ หากกรงเล็บแหลมคมที่ติดบนตัวเองทับซ้อนสูงสุด เมื่อเริ่ม turn ก็จะทำการถอนเอฟเฟกต์กรงเล็บแหลมคมออก แล้วก็มอบ buff การจู่โจมของราชินีให้แทนนะครับสำหรับความสามารถท่อนหลังเนี่ยมันจะเป็นของน้องฟิโตเรียสายที่ต้องเปิดก่อน เราถึงจะได้ใช้นะ แต่คลิปนี้เนี่ยเราเป็นฟิโตเรียเปิดหลังนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยก็คือฝ่ายเราจะได้ stat ป้องกัน cri 60%แล้วก็จะสามารถถอน debuff ทั้งหมดออกได้นะครับและโฉมหน้าทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นทีมที่เอาไว้เล่นเคาน์เตอร์ทีมเปิดก่อนโดยเฉพาะนะ ส่วนตัวละครที่ผมเอามา support อีก 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นลุงเทียครับ โดยความสามารถของลุงเทียนะครับ บอกเลยว่าโคตรเข้ากับฟิโตเรียสายเปิดหลังเพื่อนๆกับเอกลักษณ์ของลุงนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการมอบเอฟเฟกต์คลุ้มคลั่งให้กับพวกพ้องที่กำหนด พร้อมกับยั่วยุศัตรูไประยะเวลา1 turn แล้วเพิ่ม damage ที่พวกพ้องคนนั้นกล่าวสร้าง 5% ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คน เท่านั้นยังไม่พอ ยังเพิ่ม damage cri ของตนเอง 45%และเมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องนะครับจะทำการมอบเอฟเฟกต์ลดต้านทาน critical 40%ให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 1 turn และเมื่อตนเองใช้ skill จะเพิ่มอัตรา cri 1%ต่อพลังชีวิตที่ลดลง 1%ได้ด้วยนะครับ โดยความสามารถคลุ้มคลั่งนะ คือเมื่อใช้ skill เนี่ยจะสามารถเสริมพลังโจมตี 1.5% สูงสุดอยู่ที่ 50% ต่อพลังชีวิตที่ลดลง 1% ได้นะครับ ซึ่งถ้าฝ่ายเราเริ่มหลังนะครับ เราต้องโดนศัตรูหวดมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น buff ของลุงเทียที่ช่วยเสริม damage ฝ่ายเราเนี่ย มันก็จะยิ่งได้เยอะด้วยนะครับ และสมาชิกแนวหน้าคนสุดท้ายก็คือน้องเฮลจังนะครับ เอกลักษณ์ของน้องก็เหมาะกับการเคาน์เตอร์เหมือนกันเพื่อนๆ เพราะถ้าศัตรูตีเราเข้ามานะครับ เขาจะได้รับเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดเป็นเวลา 2 turn นะครับ โดยเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดนี้จะเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับ 5% อีกทั้งเมื่อจบ turn ยังสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม 10% ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ สามารถ stack ได้ถึง 5 อันนะ นั่นหมายความว่าถ้าศัตรูเอาตัวไหนที่ตีเข้ามาเนี่ยเขาก็จะโดนตัดเลือดไปฟรีๆนะ และยิ่งถ้าศัตรูใช้ skill หมู่นะครับโจมตีเข้ามาเนี่ยโดน debuff อันนี้ไปฟรีๆถึง 3 อัน เลือดลดไป 30% เลยนะครับ และแน่นอนอาหารที่กินนะครับ เราเป็นทีมเปิดหลังที่มันค่อนข้างถึกพอตัวอยู่แล้ว โอกาสตายเนี่ยผมว่าน้อยมากๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีเลยครับ อ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับมา ก็เราไปเจอทีมฟิโตเรียนะครับ แต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะ ก็ไปครับ เดี๋ยวผมเปิดด้วย เฮลจังนะครับ ไป
終わりよ。
ตายไหม สักตัวให้หน่อย สักตัวให้หน่อย โอ้โหถึกจังเลย ผมว่าไม่ตายว่ะ โอ้โห แบบนี้บอกเลยหยาบ แบบนี้หยาบ หยาบมากแบบนี้ โอเค ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก ไม่ตายครับ ถ้าไม่ตายแบบนี้ก็จบ <laughs> ตามฝั่งเราแล้วว่า โอ้โห บอกเลย สับไปสับมานะครับ ไป
救ってあげる。終わりよ。
ริปปิ้งเดดเพโอ้โห เดี๋ยวทำไมเฮลจังมันแรงจัง แรงขนาดนี้เหรอเฮลจัง เรียบร้อย
よく頑張った。
โอเคครับมาเจอทีมมนุษย์นะครับ โอ้โห เรายังได้เปิดก่อนนะ ทำไมค่าพลังเราสูงขนาดนี้ <laughs> จะมาลองทีมเปิดหลังนะครับ ได้เปิดก่อนหมดเลย
終わりよ。
ฟาดไปครับ เฮ้ยเขากดอีโมจิมาด้วยวะ ต้องกดให้เขาหน่อย ตายไหมตายเถอะสักตัว สองตัวเลยก็ได้ โอเค อย่างน้อยลากพี่บันได้นะครับ บอกเลยว่าพี่บันตายเนี่ยผมว่ามีผลเยอะอยู่นะ เพราะบันเนี่ยมันช่วยตัด damage ทีนี้ได้เยอะมากนะครับ โหแล้วเดี๋ยวการ์ดเรา จะว่าดีไหมเนี่ย จะว่าดีก็ดีครับ ไม่ดีก็ไม่ดีนะ แต่คิดว่าน่าจะเก็บอาร์เธอร์ได้นะ เดี๋ยวผม ได้ป่าวะ มันจะ one shot นะโอฟูมิไหวไหมเนี่ย เฮ้ยหัวเลยเหรอ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ คือถ้า นาโอฟูมิตายเนี่ย ก็คือจบนะ เพราะฉะนั้น ไปครับ เอ้ย ผมลืมเปลี่ยนเป็นอาร์เธอร์ ตายปะ โอเค อาร์เธอร์ปะ เดี๋ยวไม่ได้ล็อกอาร์เธอร์เหรอ oh my god กำโคตร โอ้โห เมื่อกี้พลาดมากไม่ได้ล็อกอาร์เธอร์นะครับ หยาบเราไหมเนี่ย แต่คือ ulti ลุงเทียมาไง อาร์เธอร์เขาต้องอยากหวดลุงเทียแหละ เพราะถ้าไม่หวดเนี่ยเขาน่าจะบิน โอเค damage หายไปเยอะมากครับตอนนี้ ไม่ตาย ลาก่อน เรียบร้อยศัตรูยอมครับ มาครับ โอ้โห ได้เจอของตึงเลย อันนี้โคตรตึง <laughs> ตึงโคตรโคตรอ่ะ มาลองดูครับว่าสู้ได้หรือเปล่านะ เอาจริงตาแรกขอหวดแบบแรงๆหนักๆได้ไหมหนักๆแต่ไม่ถึงตาย โหมาแล้ว combo พี่บัน combo พี่บันนี่มันเอาจริงมันแรงเกินจะรับไหวนะ เผลอๆไม่ไหวนะครับ ไม่ตายได้ไหม อาจจะได้อยู่ ได้ไหมรอดเถอะรอดเถอะรอดเถอะ สวย เฮ้ยแบบนี้ผมบอกเลยมีทรงเพื่อนๆโคตรมีทรง ไปครับเราลุยเลย เบิ้ลเลย2 ดอก ไปที่1นะครับ ตายไหม ไปแล้ว1ลาก่อน แล้วไง ตีไปไม่สนเรียบร้อยเหลือแค่อาเธอร์นะครับบอกเลยว่าพลังอาเธอร์เนี่ยมันหายไปเยอะมากเพื่อนๆสุดท้ายปากเขียวนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมต้องรีบเก็บ ulti ให้ตัวอื่นเป็นเป้านะเขาจะได้ไม่เล็งฟิโตเรียผมนะครับ แต่จริงๆคือ stat ฟิโตเรียตอนนี้มันแบบเวอร์มากอะผมว่าน่าจะได้น่าจะเก็บได้ เฮ้ยขั้น2เหรอขั้น2อาจจะไม่ไหวเนี่ย โอเคสวยครับ จัดไปลาก่อนอาเธอร์เรียบร้อย <laughs> ศัตรูยอมครับ มาครับตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอทีม คอมมนุษย์นะครับเขาได้เปิดก่อนนะ มา นี่แหละที่เราจะมาทดสอบนะครับ ขอร้อง แรงๆแต่ว่าอย่าถึงตายได้โปรด โอ้โหเหมือนเขาจะไม่หวดว่ะ หวดด้วยโหสวยแต่ว่าทำไมไม่มี damage <laughs> เบาไปไหม โอ้โหเบาไปไหมนาโอฟูมิ เบาเกิน แรงๆของแรงแรงๆแรงๆลุงเทีย อย่ามาเจนเยอะได้ไหมเนี่ย โอ้โห แบบนี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ครับพอเขาเดินปุ๊บ debuff เราหายหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวหวดเลย ไปครับ ต้องหวดตามสูตรนี่แหละ โหถึกมาก เผลอๆไม่ตายนะเนี่ย โอ้โหลากไปสักตัวได้ไหม ขอพี่บานสักตัวเหอะ โอ้โหไม่พอนะครับนิดเดียวเลยบอกเลยคือถ้าเขาไม่กางนาโอฟูมินะยกแผงแน่นอนจริงๆนาโอฟูมิคือเวลามันกางโล่เนี่ยมันตัด damage ไปแบบ 30-40% เลยนะแต่ว่านาโอเขาเหมือนไม่มีโยยุแล้วมั้ง น่าจะมีแค่อาร์เธอร์หรือเปล่า แต่เขาจะเก็บฟิโตเรียเราได้ไง เฮ้ยเก็บเฮลจังเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ตาย เดี๋ยวทำไมเฮลจังมันถึกขนาดนี้วะเนี่ย โอเคสวยครับ ไป เยี่ยมยอดขอบคุณครับมา โหผมจะเก็บอาร์เธอร์ได้ไหม อาร์เธอร์จะตายไหม เพื่อนๆว่าอาร์เธอร์ตายไหม ผมแบบนี้เลย ไปครับขอร้อง Volcano Rush โอ้โหตัวละกระปิ่งเมล เพียสีแก้ว โอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวเขา ulti มาโอ้โหเดี๋ยว โอ้ my god โอ้โหอะไรจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย โอเคอันนี้คือ ต้องยอมครับทำอะไรไม่ได้ บินแน่นอน แต่ เอาจริงแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับเซตเรา เรียบร้อยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ทีมเริ่มหลังฟิโตเรียวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องฟิโตเรียตัวนี้นะใครที่ลังเลอยู่นะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีสำหรับตู้ collabo เนี่ยเอาจริงผมเชียร์ให้เพื่อนๆเปิดนะคืออย่างน้อยเนี่ยควรจะเปิดให้ครบ1การันตีนะครับต่อให้เกลือยังไงผมว่าเพื่อนๆควรจะหยิบน้องฟิโตเรียทิ้งไว้1ตัวนะเพราะบอกเลยฟิโตเรียตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกยาวพอๆกับดัตปีใหม่ 2024 เลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะใครที่เป็น main เขาไม่ระบุนะพอน้องเนี่ยเป็นตัวที่สามารถอยู่ได้ทั้งตีลุกแล้วก็ตีรับเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば。